สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Tarot by Jummy นะคะ คลิปนี้สนับสนุนโดยคีราสบู่ระงับกลิ่นกาย สารสกัด Black Cumin Seed Oil 100% ช่วยยับยั้งแบคทีเรียใต้วงแขนและบำรุงผิว ตอนนี้นะคะสบู่คีรามีโปรโมชั่น 1 แถม 1 นะคะ พิเศษเฉพาะ FC ช่อง Tarot by Jummy เท่านั้นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ สนใจอยากจะติดต่อสั่งซื้อสอบถามนะคะ สามารถแอดตัว LINE แอดนะคะ ไปสอบถามสั่งซื้อกันได้นะคะ อันนี้นะคะเราก็จะให้ดูนะคะเป็นตัวอย่างสบู่นะคะที่เราได้มาทดลองใช้นะคะ ก็จะเป็นสบู่สีดำแบบนี้นะคะ เป็นสารสกัดจาก Black Cumin Seed Oil นะคะ ด้านนี้นะคะก็จะมีความสากนะคะ เหมาะสำหรับการใช้ในการสครับผิวกายนะคะ กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการระงับแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ระงับกลิ่นกายได้ดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็จะแปะตัว LINE แอดไว้ให้นะคะ สามารถไปติดต่อสอบถามสั่งซื้อกันได้นะคะ มาค่ะ เรามาเข้าสู่ช่วงของการดูดวงของเรากันต่อเลยนะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการอัปเดตดวงความรักให้กับเพื่อนๆชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟก็คือชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนูนะคะ การแบ่งวันที่ของช่องเรานะคะ เป็นการแบ่งวันที่แบบโหราศาสตร์ตะวันตก ก็จะไม่เหมือนกับของไทยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะชมแบบลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์จะชมแบบไหนก็ได้หมดเลย รายละเอียดการแบ่งวันที่นะคะ เราใส่ไว้ให้ที่ด้านล่างใต้ description เพื่อนๆสามารถคลิกลงไปอ่านรายละเอียดกันได้นะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันที่พลังงานความรักในฝั่งของเพื่อนๆชาวธาตุไฟของเรากันก่อนเลยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะคะ พลังงานของเพื่อนๆนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะ ไปพบเจอกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์แบบไหนกันมาบ้างนะคะ ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็น The Chariot ใครคนนั้นของคุณเพื่อนๆอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะ ตามมาด้วย Queen ไม้เท้า 6 ดาบ 6 เหรียญ และอัศวินดาบนะคะ พลังงานความรักของเพื่อนๆนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนว่า มันมีการหันหลังออกมาจากความสัมพันธ์หนึ่ง ซึ่งตัวคุณรู้สึกว่ามันมีความไม่เท่าเทียมกันในความสัมพันธ์นี้ ตัวคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ เหมือนกับเป็นฝ่ายให้อะเป็นฝ่ายที่ดูแล take care นะคะ เป็นฝ่ายเปย์นะ อีกฝั่งหนึ่งตลอดเลยนะคะ เป็นผู้ให้มาโดยตลอดนะ ให้ทั้งเวลา ให้ทั้งความรักนะคะ ให้ทั้งความห่วงใยเอาใจใส่ ให้แม้กระทั่งทรัพย์สินเงินทองนะคะ แต่ บางทีนะคะ คุณก็ รู้สึกว่าพอมันนานๆไปเนาะ คุณก็ยิ่งรู้สึกถึงความไม่เท่าเทียมนะคะ มันมีการให้และการได้รับที่มันไม่เท่าเทียมกัน ตัวคุณก็เลยมีการถอดใจหันหลังออกมาจากความสัมพันธ์นี้ แล้วก็มาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ในบางคู่นะคะ อาจจะมีการใช้อารมณ์นะคะ อาจจะมีการบอกเลิกบอกตัดบอกจบกันไปในความสัมพันธ์ แล้วก็หันหลังจากกันไปเลยก็ได้นะคะ อาจจะมีการพูดอะไรตรงๆแรงๆนะคะ พูดจาทำร้ายจิตใจกันนะคะ ใช้อารมณ์ที่มันหุนหันพลันแล่นนะ แล้วพอแบบว่า พูดเสร็จนะคะ ก็แบบไปเลยประมาณนั้น ต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปนะคะ ในบางท่านนะคะ คุณกับใครคนนั้นอาจจะเป็นรักทางไกลกันนะคะ อาจจะ ใครคนนั้นอาจจะเป็นคนต่างชาติ แล้วก็เป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณมากๆ คุณกับเขาอาจจะต่างกันทั้งในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมอายุสังคม การงานการเงินการศึกษาการเงิน การศึกษาฐานะเงินทองอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องกันด้วยก็ได้นะคะ หลังจากที่คุณออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะ ตัวคุณเองนะคะ ก็มาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ พยายามที่จะทำงานของคุณเนาะ พยายามที่จะไปโฟกัสในเรื่องของการทำงาน เพราะว่าบางท่านนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงาน เป็นคนที่ มีภาระ มีความรับผิดชอบมากมายนะคะ อาจจะเป็นตำแหน่งใหญ่โตนะคะ เป็นหัวหน้างาน เป็นหัวหน้าแผนก เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวคุณอาจจะ มีบริวารนะคะ ที่ต้องดูแลรับผิดชอบเนาะ ก็ไปโฟกัสในเรื่องของการทำงาน การหาเงิน การทำธุรกิจของคุณนะคะ ในบางท่านนะคะ ดูเหมือนว่ามันก็อาจจะมีเกณฑ์นะ ว่าคนที่คุณกับเขาเคยบอกตัดบอกจบกันไป อาจจะมีการที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจะเดินทางมาพบมาเจอ เพื่อจะมาคุยหรือมาเคลียร์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกันด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคุณที่อยากไปเคลียร์กับเขา หรือว่าเป็นเขาที่อยากมาเคลียร์กับคุณ ก็ได้นะเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรักทางไกลนะคะ มันอาจจะติดอุปสรรคปัญหานะ ในเรื่องของการเดินทางนะคะ ที่แบบว่าใจอยากจะเดินทางมาเคลียร์แหละ แต่ว่าตัวมันไปไม่ได้นะคะ ก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่า มันมีความแบบร้อนรนนะคะ อยู่ในใจเนาะ อยากคุยอยากเคลียร์นะ แต่ว่ามันไปไม่ได้ มันทำไม่ได้อย่างที่ใจคิดนะคะ ไปต่อค่ะ เราไปดูพลังงานความรักในฝั่งของใครคนนั้นกันบ้างนะคะ พลังงานความรักในฝั่งของใครคนนั้นในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน เป็นอย่างไรกันบ้าง Wheel of Fortune นะคะ Hangman มี The Chariot เหมือนกันเลยอะ น่าจะเป็นอะไรที่แบบมีความแตกต่างกันเยอะเหมือนกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนาะ 7ไม้เท้านะคะ และตามมาด้วย The Sun ใครคนนั้นของคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีหน้ามีตาในสังคมก็ได้ด้วยนะคะ ดูเหมือนว่าพลังงานในฝั่งของใครคนนั้นนะคะ มันก็เป็นพลังงานที่แบบว่าหยุดนิ่งกันไปนะ ตัวคุณนะคะ อาจจะหันหลังจากเขาไป ทำให้ตัวเขาเอง ก็รู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้อะกับความสัมพันธ์นี้ ก็ได้แต่แขวนตัวเองไว้นะคะ นิ่งๆเงียบๆเนาะ แล้วก็ดูเหมือนว่าตัวเขาเองนะ เหมือนยังอยากให้โชคชะตามันนำพาให้คุณกับเขาอะได้มาพบมาเจอกันเพื่อที่จะมาเคลียร์ปัญหากันนะ เหมือนตัวเขานะคะ ยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้อะ ยังอยากสู้ยังอยากลุยอยู่นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามามากมายแค่ไหนอะ ตัวเขาอะยังพร้อมที่จะสู้อยู่นะ เพียงแต่ว่าณเวลาเนี้ยตัวคุณนะหันหลังจากเขาไปแล้วอะ ทำให้เขารู้สึกว่า เขาจะทำยังไงต่อไปดี อยากเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์เนี้ย แต่ว่าถ้ามันทำอยู่ฝ่ายเดียวมันก็คงไม่ได้เนาะ ประมาณนั้น ในบางคู่นะคะ คุณกับเขา อาจจะ มีลูกด้วยกันด้วยนะ บางคู่นะคะ อาจจะมีลูกมีบุตรด้วยกันนะคะ ก็อาจจะมีการที่แบบ มีลูกเนี่ยแหละ เป็นตัวกลางนะคะ ในการที่จะ เชื่อมโยงให้คุณสองคนนะ ต้องมีอะไรที่ยังต้องติดต่อหากันอยู่นะคะ มันก็ยังแบบขาดกันไม่ได้สักทีเดียวเนาะ ยังมีภาระที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันอยู่นะ ในฝั่งของเขาค่อนข้างแบบกำลังใช้ความคิดนะ เหมือนกำลังคิดนะคะ หาวิธีนะ ว่าจะเดินหน้าต่อยังไง จะเข้าหาคุณยังไง จะมา พบเจอคุณยังไงดี เหมือนแบบ อยากเคลียร์ แต่ขอคิดหาวิธีก่อนเนาะ ไปต่อค่ะ เราไปดูพลังงานเอาคำกันนะคะว่า แนวโน้มนะคะ สิ่งที่จะเกิด กับคุณทั้งคู่จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แนวโน้มในความสัมพันธ์นี้ จะมีการ take action อะไรในความสัมพันธ์นี้กันบ้างไหม ใครคนนั้นของคุณจะมีการ take action อะไรบ้างไหม High Priestess นะคะ ตามมาด้วย2ดาบ 4เหรียญ เด็กดาบ และ The Star นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีกุมก็ได้นะคะ แล้วก็ เขาอาจจะเป็นคนเด่นคนดัง เป็นดาราศิลปินนักร้อง เป็นยูทูบเบอร์ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมที่เขาอยู่ก็เป็นไปได้ ดูเหมือนว่าถ้าถามว่ามันจะมีการ take action อะไรกันไหม ดูแล้วนิ่งอะ นิ่งแล้วก็เงียบด้วยอะ เหมือนว่ามัน มีการแบบ ต่างคนต่างนิ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ถ้าถามว่ายังรักยัง ห่วงยังห่วงกันอยู่ไหม ใช่ ยังรักยังห่วงยังห่วงกันอยู่อะ ไม่ได้อยากเสียความสัมพันธ์นี้ไปหรอก แต่ว่าบางทีนะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณไปพบไปเจอ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มัน ถูกกักไว้ก็ได้นะ คือ ไม่มีสถานะในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าคนคนนี้เขาก็ยังจะกักคุณไว้อยู่นะ เหมือนว่า ตัวคุณนะคะ อาจจะเคยมีการไปถามหาความชัดเจนในความสัมพันธ์มาด้วยก็ได้นะ แต่ว่าใครคนนั้นเขาก็นิ่งเงียบใส่คุณนะคะ ไม่ตอบ ไม่ให้คำตอบ ไม่มีสถานะอะไรให้ทั้งนั้น ตัวคุณก็เลยอาจจะเหมือนกับถอดใจนะคะ หันหลังจากไป แล้วก็อาจจะ มีการบล็อก มีการปิดกั้นกันเกิดขึ้นด้วยอ่ะ เหมือนว่าตัวคุณนะคะ ก็อาจจะเฝ้ารอเนอะว่าเมื่อไหร่เขาจะให้คำตอบกับคุณสักที เมื่อไหร่เขาจะมาตามคุณกลับไป เมื่อไหร่เขาจะให้สถานะให้ความจริงจังกับคุณสักที แต่เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปวันแล้ววันเล่านะคะ ก็ มีแต่ความนิ่งแล้วก็มีแต่ความเงียบนะคะ มีแต่ความเงียบเป็นคำตอบเนาะ จากที่คุณนะคะ อาจจะ ไม่ได้บล็อกเขา แต่พอทำไปทำมานะคะ ยิ่งนานวันเข้าเนอะ ก็อาจจะกลายเป็นว่าคุณอาจจะบล็อกเขาไปเลยก็ได้นะ เพราะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณรอเขามานานมากพอแล้วเนอะ ให้เวลาเขามานานมากพอแล้วอะ เขาก็ไม่มาตามเรากลับไปสักที ก็เลยบล็อกไปเลย ทำให้ตัวเขานะคะ ก็อาจจะทำอะไรไม่ได้เนอะ แล้วก็ได้แต่แอบตามสืบตามส่องเรื่องราวของคุณนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ในบางคู่ก็เป็นคนในความลับของกันและกันนะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยบอกใครก็ไม่ได้ มีสถานะให้กันก็ไม่มี เป็นความสัมพันธ์ที่คบกันคุยกันรู้กันอยู่แค่สองคนด้วยนะคะ และบางทีตัวคุณน่ะก็อาจจะรู้สึกว่าคุณอ่านใจคนคนนี้ไม่ออกอะ ไม่รู้ว่าเขา ต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ ไม่รู้ว่าเขาต้องการ ให้ เรากับเขาอะเป็นอะไรกัน บางทีคุณก็ อ่านใจเขาไม่ออกเหมือนกันนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างลึกลับนะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง อาจจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ทำให้ตัวคุณเหมือนก็รู้สึกว่ามันก็ ไม่อยากรอคอยแล้วเนาะ เหมือนว่ามันจะต้องมีการไป กลับมาเยียวยารักษาบาดแผลภายในใจของตัวคุณเองอะ คุณอาจจะเคยแบบพยายามอยากจะให้โอกาสเขาแล้วอะ อาจจะเคยให้อภัยเขาแล้ว แล้วก็ให้โอกาสเขานะคะ ได้แก้ตัวได้ปรับปรุงตัวใหม่เนาะ แต่ว่า ก็อาจจะยังไม่ดีขึ้นนะ ทำให้ตัวคุณก็รู้สึกว่าขอถอยมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก่อนดีกว่า มารักษาแผลใจของคุณก่อนดีกว่า คิดถึงไหมก็ยังคิดถึงนะ แต่ว่าตัวคุณเองก็จะกลับมารักตัวเองนะคะ ประมาณนั้นนะ เหมือนแบบ เก็บใจไว้ให้กับคนที่เขาคู่ควรกับเราดีกว่า ถ้าเขายังไม่รักเรา เราก็กลับมารักตัวเองก่อน ประมาณนั้นน่ะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะ มิถุนตุลกุม ชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ชาวธาตุไฟด้วยกันนะคะ เมษสิงห์ธนูประมาณนี้นะ พลังงานหน้าไพ่นี้มันก็อาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดกับใครก็ได้นะคะ แล้วก็หน้าไพ่มันก็อาจจะสลับกันเป็นไวซ์เวอร์ซ่าได้ด้วยนะ อ่ะดูแล้วนะคะ แนวโน้มการ take action ยังไม่เห็นเนาะ เห็นแค่การแบบบล็อกแล้วก็ปิดกั้นกันเกิดขึ้นนะ แล้วก็กลับมาเยียวยารักษาแผลใจของตัวเราเองไปก่อน ไปต่อค่ะ เราไปส่องความรู้สึกส่วนลึกในใจของใครคนนั้นกันบ้างนะ ถ้าหากว่าเขาบอกอะไรคุณผ่านคลิปนี้ได้ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า Temperance นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีธนูก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ชาวธาตุไฟ 9 เหรียญ The Sun ขึ้นมาอีกแล้ว The Emperor นะคะ และ King ดาบ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ เขาอยากบอกว่าเขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าบางทีมันก็มีในเรื่องของการแบบยังตั้งแง่กันอยู่นะคะ ยังมีอีโก้ ยังมีทิฐิกันอยู่นะ ทำให้คุณกับเขาก็ยังคุยกันไม่ได้เคลียร์กันไม่ได้มันยังมีการตั้งกำแพงใส่กันอยู่ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณ เขาอยากบอกว่าเขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะ คุณน่ะเป็นเหมือนแสงสว่าง เป็นเหมือนความสุข เป็นเหมือนความสดใสร่าเริงในชีวิตให้กับเขา ในบางคู่ก็อาจจะมีลูกด้วยกันนะคะ ซึ่งตัวเขาก็อยากให้แบบให้เรากลับมามีความสุขกันน่ะ ให้กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะ ตัวเขาอยากบอกว่าคุณเป็นคนที่ดูดีขึ้น ดูสวยขึ้น ดูหล่อขึ้น ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ ดูดีมีออร่านะคะ เขาบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบดู perfect อะรูปร่างหน้าตาดีนะคะ การงานดี มีทรัพย์สินเงินทองนะ แล้วก็ตัวเขารู้สึกว่าคุณแบบดูดีขึ้นมากขึ้นกว่าแต่ก่อน เพราะว่าตัวคุณอาจจะกลับมาดูแลตัวเองนะคะ เขาอยากบอกว่าในความสัมพันธ์นี้ มีคนที่ อยากจะควบคุม อยากจะคอนโทรลความสัมพันธ์นี้ไว้ หรืออาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้นะคะ ที่ ตัวเขาอาจจะเคยเป็นคนที่ชอบควบคุมคุณ ชอบคอยบังคับออกคำสั่งกับคุณนะคะ ทำให้มันมีการ ตั้งกำแพงใส่กันเนาะ ใครคนนั้นของคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง เขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต มีหน้ามีตาในสังคม เป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมี เป็นคนที่มีลูกน้องบริวารเยอะด้วยก็ได้นะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกเขาอยากบอกว่า บางทีคุณก็มีอีโก้กับเขาเนาะ ตัวเขาเองก็มีอีโก้เหมือนกันค่ะ คุณเองก็มีอีโก้เนาะ ต่างคนต่างก็มีอีโก้นะคะ เหมือนไม่มีใครยอมใครนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ แต่ใจเขาอะณเวลาเนี้ยเขาอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณจริงๆ พอเขามองถึงความสุขอะที่เขาอยากจะได้รับจากคุณนะคะ มาดูในฝั่งของคุณบ้างค่ะ สิ่งที่คุณอยากจะ บอกเขากลับไปเนาะ ความรู้สึกส่วนลึกในใจของคุณที่มีต่อใครคนนั้นนะคะ ถ้าหากว่าคุณบอกอะไรเขาผ่านคลิปนี้ได้ คุณอยากจะบอกเขากลับไปว่า 9 ดาบนะคะ เครียดมาเลยเนาะ 4 ถ้วย Wheel of Fortune The Hierophant นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภก็ได้นะคะ และ3ถ้วย สิ่งที่คุณอยากจะบอกเขากลับไปนะคะ คุณอยากบอกว่าเหมือนโชคชะตามันก็ ทำให้เรามาเจอกัน แล้วก็ทำให้เราต้องพลัดพรากจากกันไปจริงๆนะ คุณอยากบอกว่าช่วงที่ผ่านมาคุณเองก็เครียดนะคะ คิดมากวิตกกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับ ตกกลางคืนก็ฝันร้ายกว่าจะนอนหลับได้กว่าจะผ่านไปได้แต่ละวันแต่ละคืนมันช่างยากลำบาก เหมือนว่าพอคุณจะหลับตานอนนะคะ มันก็ มีแต่เรื่องราวของเขาอะเข้ามาวนเวียน มีแต่ความเครียดวิตกกังวล ทำให้คุณเป็นทุกข์ใจแล้วก็ไม่สบายใจนะ ตัวคุณนะคะ อยากจะให้เราอะกลับมา รียูเนียนกันใหม่อะกลับมามีความสุขกันใหม่ กลับมามีรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ในเวลานี้ ก็ไม่มีเนาะ มีแต่ความเหงาความเศร้าความเครียดเข้ามาแทนที่นะ คุณอยากบอกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ตัวคุณก็เบื่อมากๆเลยนะ รู้สึกเหมือนว่า มันเบื่อไปหมดเลยค่ะ ใครจะมาชวนไปไหนก็ไม่อยากไปเนาะ มาชวนคุยหรือว่าชวนไปเที่ยว ชวนไปทำอะไรก็ไม่อยากไปทั้งนั้น อยากอยู่เงียบๆคนเดียว เพราะคุณรู้สึกว่า อาจจะมีคนแบบอยากจะเข้าหาคุณด้วยอะแต่คนที่เข้ามาก็ไม่ใช่นะคะ คนที่ใช่ก็ไม่มานะ คุณอยากให้โชคชะตานะคะ มันนำพาให้คุณกับเขาได้กลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะ ในช่วงที่ผ่านมาตัวคุณอาจจะมีการไปไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปขอให้เขาวนกลับมาแหละ ดูทรงแล้วอะ ขอให้เขาวนกลับเข้ามา ขอให้เขากับเราอะกลับมา รักกันอีกครั้งหนึ่ง บางท่านนะคะ อาจจะเข้าหาทางธรรมมากขึ้น ปลงมากขึ้นนะคะ อาจจะไปวัดทำบุญบ่อยขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ในบางความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีปัญหา จาก พ่อแม่นะคะ หรือว่าญาติผู้ใหญ่นะคะ ฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่มันมีปัญหากันเกิดขึ้นด้วยก็ได้นะ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่คุณอยากจะบอกเนาะ อยากให้เขากลับมา ตอนนี้คุณเองก็เครียดมากๆ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกันดี ขอไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆบ้างคะ Release your ex นะคะ New Love และไพ่ Flirt Flirt สิ่งที่ไพ่เขาอยากบอกนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะ ไพ่เขาบอกว่าให้คุณนะปลดปล่อยพลังงานไม่ดีทิ้งไปนะ พลังงานไม่ดี พลังงานเก่าๆเสียๆนะคะ ปล่อยมันทิ้งไปซะ ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าในเคสที่มันรู้สึกว่ามันไปกันไม่ได้จริงๆอะ แล้วมันก็แบบ มันไม่รู้จะไปกันยังไงดีนะ คุณก็อาจจะต้องปลดปล่อยเขาไปนะคะ แล้วก็ไปมองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆเนาะ ไปมองหาความสัมพันธ์ใหม่ ไปมองหาการเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆนะคะ ซึ่งตัวคุณน่ะอาจจะรู้สึกว่า กับคนนี้บางทีมันก็ไปกันได้ยากเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่ามัน ไม่อยากจะไปกับคนเก่าแล้วเนาะคือรอแล้วเขาก็ไม่กลับมานะคะ แล้วก็มีแต่การแบบนิ่งเงียบกันไป มีแต่การแบบกักความสัมพันธ์กันไว้เนาะไม่ชัดเจนกันสักทีนะคะ มันก็อาจจะถึงเวลาที่ตัวคุณอาจจะต้องก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆแล้วเนาะ ไปมองหา คนใหม่ๆความสัมพันธ์ใหม่ๆในอนาคตนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะที่ยังคงคิดถึงแล้วก็รอคอย คนเก่าๆของคุณอยู่อ่ะ คุณก็คงจะต้องปลดปล่อยในเรื่องของ ความรู้สึกที่มันไม่ดีต่อกันนะ พลังงานลบๆอ่ะที่คุณกับเขาอาจจะ เคยทำอะไรที่มันแบบไม่ดีหรือว่าทำร้ายจิตใจกันมาก่อนหน้านี้ ก็ต้องแบบเคลียร์พลังงานเหล่านั้นทิ้งไปนะคะแล้วก็คงจะต้องพยายามหาทางอ่ะที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งมันจะต้องเป็นการมาเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่เลยอ่ะ เหมือนกับว่าจะต้องแบบมาเริ่มจีบกันใหม่มาเริ่มทำความรู้จักกันใหม่ให้มันเป็นเหมือนกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ไปเลยอ่ะมันจะได้ไม่ต้องวนเวียนผิดหวังหรือว่าเสียใจซ้ำซากเหมือนแบบเดิมนะคะมันจะต้อง คิดใหม่ทำใหม่เนาะ อาจจะเป็นการอยากจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ไปเลยหรือว่า ก็ อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าก็ได้นะก็เป็นไปได้2แบบนะคะ ขอไพ่ Magical Time หน่อยค่ะไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆบ้างคะ Metamorphosis นะคะ ในช่วงเวลานี้นะมันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของ การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง จากที่มันเคยเป็นอะไรที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกแย่นะคะมันอาจจะกำลังเป็นช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่มันจะดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ ก็ขอให้ตัวคุณนะอย่าเพิ่งเครียดนะคะอย่าเพิ่งคิดมากนะ บางทีนะคะสิ่งที่คุณต้องพบต้องเจอนะมันก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างทุกข์ทรมานใจเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณนะคะผ่านพ้นมันไปได้นะสิ่งดีๆนะคะมันก็รอคุณอยู่นะในอนาคตข้างหน้านะคะก็ขอเอาใจช่วยนะให้เพื่อนๆนะคะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้ไปให้ได้เนาะแล้วก็เลือกทางเดินให้กับตัวคุณเองนะ ว่าคุณ จะเลือกเดินไปในทางไหนเนาะ จะเลือกเดินในเส้นทางใหม่หรือว่า จะย้อนวนกลับมา ในเส้นทางเก่ากับคนเก่าคนเดิมของคุณนะคะ โอเคค่ะ พลังงานความรักของคุณเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะติดต่อสอบถามจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็รบกวนแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดแล้วก็ตารางคิวว่างกันก่อนนะคะ LINE ID ก็จะอยู่ที่ด้านล่างใต้ description นี้นะคะ ก็มาสอบถามตารางคิวว่างกันก่อนเนาะ เพราะว่าไม่ได้เปิดรับคิวทุกวันนะคะ มีงานที่ต้องทำนะ แล้วก็มีคิวที่เขาจองแล้วก็แจ้งโอนกันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฉะนั้นก็จะต้องรันคิวต่อกันไปนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับอุปกรณ์กัวซาหรือว่าเครื่องประดับหินมงคลนะคะ ก็สามารถไปดูภาพสินค้าได้ที่เพจ Facebook กัวซาหน้าใสยกกระชับเก็บกรอบหน้านะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งเพจนะคะ ชื่อเดียวกับช่องนี้เลย ชื่อเพจว่า Tarot by Jummy นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไปกดติดตามกดไลค์ Facebook Fanpage กันได้นะคะ แล้วก็ เราจะแปะตัวลิงก์ของ Facebook ไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ ใต้ description นี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถคลิกลงไปดูรายละเอียดกันได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ